Million นะคะท่านแรกคุณอัตมีซีแส
รายได้ 2,020,517 บาท 40 สตางค์
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
สุดยอดจริงๆนะครับถือว่าเป็นสุดยอดผู้นำนะครับที่วันนี้ไม่ว่าคุณเป็นนักธุรกิจนะครับที่ก้าวเดินเข้ามาในองค์กรดูท่านเป็นแบบอย่างแล้วทำตามความสำเร็จที่ผู้นำได้ทำไว้เป็นต้นแบบครับ
ยินดีด้วยนะคะสำหรับรางวัล TG 2 Million ค่ะท่านแรกนะคะ ก็จะได้รับสำหรับเงินประจำตำแหน่งนะคะ พร้อมทั้งค่ะการประดับเข็มเกียรติยศค่ะ ลำดับต่อไปค่ะขอแสดงความยินดีกับ คุณฤทัยรัตน์ปัญญาคุณ
รายได้ 2,060,415 บาท 70 สตา
ว้าว
งค์ สุดยอดมากๆนะครับ
ที่สุดค่ะ
สุดยอดไหมครับถ้าสุดยอดขอเสียงแสดงความยินดีกับ Two Million ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง TG ที่น่าชื่นชมมากๆนะครับและก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับ TG 2 Million คุณฤทัยรัตน์ปัญญาคุณครับ
ผ่านพ้นไปสองท่านแล้วนะคะลำดับต่อไปค่ะ TG 2 Million ท่านต่อไป ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะคุณยุพาวันฮิรันสุวรรณา
รายได้ 2,336,941 บาท 90 สตางค์
ว้าว สุดยอดจริงๆค่ะ นี่คือการทำงานนะด้วยความมุ่งมั่นความตั้งใจ และที่สำคัญค่ะวันนี้ยินดีสำหรับรางวัลในทุกๆรางวัลค่ะ
เมื่อก้าวขาเข้ามาใน The Gems แล้วที่นี่จะเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นมหาเศรษฐีนะครับด้วยสุดยอด product และสุดยอดเครื่องมือครับ และขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับกับ TG 2 Million คุณยุพาวันหิรัญสุวรรณา
ลำดับต่อไปค่ะ TG 2 Million ท่านต่อไปนะคะขอแสดงความยินดีกับคุณสิริพรเมนะเนตรค่ะ
รายได้ 2,755,058 บาท 90 สตางค์
ว้าว หลายๆท่านที่นั่งอยู่นะคะในห้องประชุมแห่งนี้ เชื่อเหลือเกินว่าทุกท่านก็มีความฝันที่อยากจะมาอยู่จุดนี้แน่นอนคุณอนันดาคะ
ใช่แล้วครับ จะมีสักกี่อาชีพที่ทำให้เรานั้นได้แตะเงินล้านนะครับ
ถูกต้องค่ะ
จะมีสักกี่อาชีพที่ทำให้เรานั้นสามารถที่จะเกษียณได้นะครับ ก่อนวัยที่เราตั้งใจเอาไว้นะครับ แน่นอนว่าการที่เรานำมาประกอบธุรกิจนะครับกับ The Gems นั้นทำให้เราสามารถเกษียณและเป็นจริงได้ครับ
ลำดับต่อไปค่ะจะเป็นสำหรับ TG 2 Million นะคะยินดีด้วยค่ะสำหรับคุณรัชนันท์การอัครพงศ์
รายได้ 2,926,304 บาท 10 สตางค์
ว้าว
เป็นสุดยอดผู้นำนะครับ
สังเกตดูนะคะว่าคนที่ทำธุรกิจกับเจมเนี่ยนะคะหนึ่ง สุขภาพดีแล้ว สวยแล้ว หล่อแล้วยังมาพร้อมกับความรวยนี่เลยค่ะครบหมดจบที่เดอะเจมค่ะ
ในโลกภายนอกอาจจะเคยได้ยินประโยคที่ว่า เงินไม่ใช่คำตอบนะครับของทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตแต่ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ต้องใช้เงินนะครับ
ต้องนะคะ ลำดับต่อไปค่ะ TG 2 Million ท่านต่อไป ยินดีด้วยค่ะกับคุณอนันต์วัฒน์สุวรรณโชติค่ะ
รายได้ 3,158,540 บาท 10 สตางค์
ว้าว สุดยอด
สุดยอดผู้นำที่เป็นต้นแบบนะครับ เห็นไหมครับว่าการเป็นผู้นำ ของ The Gems นั้นนะครับ อายุไม่ใช่อุปสรรคในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะมีประสบการณ์อะไรมาก่อนหน้าหรือไม่อย่างไรเมื่อเข้ามาที่นี่ทุกคนใช้เครื่องมือเดียวกันและประสบความสำเร็จได้เหมือนกันครับ
ลำดับต่อไปค่ะ TG 2 Million นะคะขอแสดงความยินดีกับคุณจันชนาเป็นโคกสูง
รายได้ 3,246,179 บาท 60 สตางค์
ว้าวขยับรายได้ขึ้นมานะคะตอนนี้แตะเลข3 ล้านไปเลยค่ะ
ครับ
ไม่ธรรมดาจริงๆ
อยากมีรายได้ที่มากขึ้นนะครับ ก็ต้องทำงานที่มากกว่าหนึ่งอาชีพ และจะเป็นงานไหนที่ทำให้เรามีรายได้หลักล้านได้นะครับ
ค่ะ
มีไม่กี่อาชีพบนโลกใบนี้ครับ และจะมีงานไหนที่มีรายได้หลักล้านและมีสุขภาพที่ดีด้วย
ใช่แล้ว
มีอิสรภาพในชีวิตด้วย แน่นอนครับการเข้ามาจอยธุรกิจกับเดอะเจมส์คือคำตอบที่คุณต้องตัดสินใจครับ
ลำดับต่อไปค่ะ จะเป็นทางด้านทีมจีนชูวิเลียนนะคะท่านต่อไป ขอแสดงความยินดีกับคุณภาสกรทองดูด้วย
รายได้ 5,415,700